สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC ของสาวหล้าน้อย เบิดสุผู้สุคนบ่ว่าสิอยู่ภายในหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของสาวหล้าน้อยอีกแล้วทุกคนเลย เลยมาพบมาพ้อกับสาวหล้าน้อยในมื้อนี้สาวหล้าน้อยก็พา FC เบิดสุผู้สุคนเนาะมาหาทางน้องม่อมเพิ่นทุกคนเลยคือมาในมื้อนี้ก็มีประเด็นอยู่เนาะทุกคนเนาะคือเรื่องค่าสินสอดหรือค่ารองของน้องม่อมทุกคนเลย ทางเฒ่าแม่เพิ่นได้เอิ้นค่าสินสอดประมาณหลักสองเนาะบ่รู้ว่าทางหนุ่มฝั่งไทยเพิ่นสิรับได้บ่กะกับค่าสินสอดของน้องม่อมเนาะอันนี้หลายๆคนก็อยากรู้ค่อนข้างเป็นห่วงทุกคนเลยบ่รู้ว่าทางน้องม่อมเพิ่นสิคิดจั่งใดเนาะที่ว่าทางเฒ่าแม่เพิ่นเอิ้นค่าสินสอดประมาณนี้เนาะและความรักของน้องม่อมกับหนุ่มไทยสิไปต่อหรือสิพอส่ำนี้เนาะทุกคน อันนี้สาวหล้าน้อยก็ยังตอบแทนบ่ได้ทุกคนเลย ก็เข้าไปโอบไปลมนำกันเนาะว่าทางน้องม่อมเพิ่นสิคิดจั่งใดสิเว้าจั่งใดเนาะทุกคนเนาะโดยก่อนอื่นก็ขอฝาก FC เบิดสุผู้สุคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวหล้าน้อยนี่เด้อทุกคนเด้อเพื่อให้สาวหล้าน้อยได้มีกำลังใจและเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะโดย
สบายด
สบายดีี
สบายดีทางน้องม่อม <laughs> มื้อนี้อยู่เรือนในมื้อนี้
โดย
นอนอยู่พี้บ่เมื่อคืนนี้
โดย
อืมทางแม่ก็มานอนเรือน
โดย
คิดว่าไปนอนเรือนเอื้อยย้าแหละ
ก็ยังอยู่
เป็นบางมื้อเนาะ
โดย
<laughs> ได้ไปดินบุญอยู่บ่คืนนี้
ก็ไปอยู่
ม่วนอยู่บ่
ก็ม่วนอยู่
<laughs> ม่วนอยู่เนาะ
โดย
ไปกับไผน่ะ
กับแม่กับเอื้อย
โอ้ไปกับแม่กับเอื้อย
โดย
โอ้คิดว่าไปกับหมู่กับคู่
ก็บ่ได้ไป
มีหมู่อยู่บ่
ก็มีแต่คนเดียว
คนเดียว
โดย
คือว่าหมู่คนเดียวเป็นแนวใดคือว่ามีแค่คนเดียว
ก็มันก็แบบคนแบบหมู่เดียวกันก็แบบบ่ได้ไปนำกันหั้นนะ
แยกย้ายกันไปเบิดแล้ว
โดย
<laughs> คือเขาเจ้าไปเอาลูกเอาผัวบ่หรือว่าไปหาเงิน
เขาแบบไปหาเลาะเล่น
คือแบบว่าเขาเจ้ามักไปดิ้นไปเที่ยวเนาะแต่ว่าทางน้องม่อมนี่บ่มักไปดิ้นไปเที่ยว
โดย โดย
ก็เลยไปกับหมู่บ่ได้
โดย
แต่ว่าตอนนี้ก็เหลือแค่คนเดียว
โดย
<laughs> ที่ว่าไปนำกันอยู่เนาะ
โดย
กินข้าวเช้าแล้วมื้อนี้
ยังบ่ได้กิน
ยังบ่ทันกินซ้ำบ่อยากบ่หรือแนวใด
โดย ก็อยากอยู่
มีแล้วบ่แนวกินมื้อนี้
ยังบ่มี
ยังบ่มี
โดย
โอ้สิกินข้าวกับหยังซะบัดนี้
ก็ยังบ่รู้
<laughs> คือแนวอยู่แนวกินนี่ไผเป็นคนเฮ็ดน้องหล้า
ก็บางเทื่อก็บ่ได้เฮ็ด บางเทื่อก็ซื้อกิน
แต่ว่าคันว่าเฮ็ดนี่น่ะไผเฮ็ด
ก็มีแต่น้องกับแม่กับเอื้อย
โอ้ เออๆคือน้องม่อมเฮ็ดแนวอยู่แนวกินเป็นบ่
ก็เป็นอยู่
เออ <laughs> นึ่งข้าวก็เป็น
โดย
เออ เก่งๆเดะนี่ <laughs> เออ อะ มื้อนี้เอื้อยก็สิเข้าสู่เรื่องประเด็นเนาะ เรื่องว่าค่าสินสอดของน้องม่อม
โดย
คือทางแม่เพิ่นเอิ้นค่าสินสอดไปประมาณ 260,000แม่นบ่
โดย
คือ 200,000นี่นะแล้วกับหั้นเนาะ
โดย
อันที่ว่า 60,000นี่นะเป็นค่าจดทะเบียนสมรส
โดย
เดี๋ยวทางอ้ายเพิ่นนี่ว่าแนวใดน้องหล้า
ก็ยังบ่คำตอบ ยังบ่ได้ตอบ
เพิ่นยังบ่ทันมีคำตอบให้ซ้ำ
โดย
คือเพิ่นก็หาก็รู้ค่าสินสอดเมื่อวานนี้เนาะ เพิ่งหาก็รู้
โดย
พอหลังจากเพิ่นรู้แล้วเพิ่นได้โทรมาหาบ่
ก็โทรมาอยู่
โทรมาอยู่เนาะ
โดย
อืม อือๆแล้วทางน้องม่อมได้ถามเพิ่นบ่ว่าค่าสินสอดน้องประมาณส่ำนี้รับได้บ่
ก็คุยกับแม่เอง
คือทางอ้ายเพิ่นน่ะคุยกับแม่เองเลย
โดย
อ๋อ คือน้องม่อมนี่บ่รู้ซ้ำว่าเพิ่นรับได้หรือบ่ได้
โดย
อืม อือๆโดยๆคันสมมุติว่าเพิ่นรับบ่ได้นี่สิเฮ็ดแนวใดน้องหล้า
ก็บ่ได้จั่งใด
<laughs> คือสมมุติว่าเพิ่นรับบ่ได้เนาะ ความรักของน้องม่อมกับเพิ่นก็อาจสิบ่ไปต่อเนาะ
โดย
อืม อือๆๆโดยๆสมมุติว่าเพิ่นโทรมามื้อนี้เนาะ น้องม่อมถามเพิ่นแหน่เด้อว่าค่าสินสอดของน้องอ้ายรับได้บ่
โดย โดย โดย
คือทางน้องม่อมนี่อายุ18 19เนาะ ยังบ่เคยผ่านการแต่งงานมาก่อน
โดย
ยังบ่เคยลมผู้บ่าวเนาะ
โดย
ค่าสินสอดประมาณนี้กับอ้ายเพิ่นก็50กว่าเนาะ
โดย
หลายๆคนบางคนก็มองว่าแพงเกินไป บางคนก็มองว่าก็ธรรมดา เพราะว่าทางน้องม่อมนี่เป็นสาวส่ำน้อยเนาะ
โดย
เว้าประมาณนี้ทุกคนเดะ
โดย
อืม อือๆแต่ว่าทางเพิ่นก็ยังบ่ทันได้บอกอิหยังกับน้องม่อมซ้ำว่ารับได้บ่ได้
โดย
โอ้ สมมุติว่าเพิ่นรับบ่ได้ ทางน้องม่อมเสียใจบ่น้องหล้า
ก็บ่ได้เสียใจ
อา <laughs> คือว่าบ่ได้เสียใจ
โดย
บ่รู้สึกแบบว่าน้อยมกน้อยใจเพิ่นแหน่บ่
ก็น้อยมุกน้อยใจอยู่
คันสมมุติว่าความรักไปต่อบ่ได้ก็คือเสียใจอยู่บ่น้องหล้า
ก็เสียใจอยู่
เสียใจอยู่เนาะ
โดย
แบบว่าทางน้องม่อมก็คุยกับเพิ่นมาก็โดนแล้วเนาะ
โดย
อืม อือๆคันว่าสิไปกันบ่ได้หรือแนวใดก็คือทางน้องม่อมก็เสียมกเสียใจเนาะ
โดย
เพราะว่าน้องม่อมก็เว้าง่ายง่ายก็คือคุยผู้บ่าวยังบ่ทันเป็นส่ำเนาะน้องหล้า
โดย
<laughs> เวลาเพิ่นโทรมาก็มีแต่โหลยกับแม่นนี่น้องหล้า
โดย
เออ ได้ถามเพิ่นอยู่บ่ว่าอ้ายกินข้าวกินหยังแล้วบ่
ก็บางเทื่อก็ถาม บางเทื่อก็บ่ได้ถาม
อืม อือๆๆๆก็ยังคุยบ่เก่งเนาะ
โดย
<laughs> เออๆอืมแต่ว่าเพิ่นก็ยังติดต่อมาอยู่หลังจากรู้ค่าสินสอดเนาะ
โดย
อืม เพิ่นอาจสิรับไว้ก็มีเนาะน้องหล้า
โดย
เพราะว่าทางน้องม่อมนี่ก็นี่ก็คือหลายๆคนได้รู้เนาะหนึ่งมาก็คุยบ่เก่งเนาะ
โดย โดย
แล้วก็เบิ่งแบบงามธรรมชาติบ่มีพิษมีภัยกับคนอื่น
โดย
คือ200,000เนี่ยไปอยู่นำเพิ่นบ่น้องหล้า
โดย
200,000นี่ไปอยู่นำเพิ่น
โดย
ก็คือทางเอื้อยได้ยินมาว่าคัน100,000น่ะให้เพิ่นมาอยู่นำเนาะ
โดย
คันว่า200,000เอาน้องม่อมไปอยู่นำ
โดย
อืมอือๆแต่ว่าเพิ่นน่ะเพิ่นได้บอกบ่ว่าเพิ่นสิเอาน้องม่อมไปอยู่นำ
ก็ได้บอกกับแม่
อืมค่าสินสอดก็เลยเขยิบขึ้นไปอีกเนาะ
โดย
เป็นหยังคือว่าเขยิบขึ้นไปคือหลายๆคนเนาะน้องหล้า
โดย
ประเพณีบ้านเราเนาะ
โดย
การเอาลูกเอาผัวหรือว่ามีสามีเนาะ
โดย
คือสมมุติเราเอานี่เพิ่นก็ต้องมาอยู่นำเราเนาะ
โดย
พาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เนาะ
โดย
ค่าสินสอดก็ประมาณนี้เนาะ
โดย
แต่สมมุติว่าเพิ่นอยากไล่ไปอยู่นำเมืออยู่บ้านอยู่เมืองเพิ่นเนาะค่าสินสอดก็ต้องแพงขึ้นไปเนื่องจากว่าเป็นหยังคือแพงเนาะก็คือเราบ่ได้อยู่นำพ่อนำแม่
โดย โดย โดย
บ่ได้เบิ่งแยงพ่อแม่เราเนาะเราก็ต้องไปเบิ่งแยงเพิ่นหรือครอบครัวเรือนชานของเพิ่น
โดย โดย
ประมาณนี้เนาะน้องหล้า
โดย
<laughs> เดี๋ยวหลายๆคนก็สิว่าโอ้ยูทูบเบอร์คืออันเว้าให้หลายแท้ก็คือหลายๆคลิปที่ผ่านมาก็คือเห็นเนาะน้องม่อมนี่เว้าบ่เก่งเนาะ
โดย
แล้วก็ยังบ่ทันแบบว่าสิรู้เรื่องแบบนี้
โดย
<laughs> เออมื้อนี้รู้สึกว่าโลยเก่งแล้วมื้อนี้นะ
โดย
เออก็เป็นตารักตาแพงไปอีกแบบหนึ่งก็คือ คือในความคิดของเอื้อยเนาะ
โดย
น้องม่อมนี่รักเพิ่นอยู่บ่น้องหล้า
ก็รักอยู่
รักอยู่
โดย
อืมรักแบบว่ารักแท้ๆบ่
โดย
อ๋อโดยๆแล้วทางเฒ่าแม่เพิ่นได้รู้อยู่บ่แบบว่าน้องม่อมก็รักเพิ่น
ก็รู้
อืมอือๆแล้วทางอ้ายเพิ่นนี่บ่คิดแบบว่าสิขอแบบต่อรองค่าสินสอดลงมาแหน่บ่
ก็ยังบ่รู้
ยังบ่รู้ซ้ำ
โดย
อืมก็แล้วแต่ทางเพิ่นสิลมกันเนาะ
โดย
ก็สุดแล้วแต่ทางเฒ่าแม่กับอ้ายเพิ่น
โดย
คันสมมุติว่าไปต่อบ่ได้เนาะน้องหล้า
โดย
น้องม่อมก็สิคุยกับคนอื่นอยู่บ่
ก็รู้อยู่
อืมก็คือยังให้โอกาสอยู่เนาะ
โดย
เผื่อว่า บางคน ก็มีเดะคนที่ว่ามักน้องม่อม <laughs> แต่ว่าน้องม่อมก็ยังคุยนำอ้ายเพิ่นอยู่
โดย
ก็บ่แน่เนาะ เผื่อว่าอ้ายเพิ่นรับค่าสินสอดค่ารองบ่ได้เนาะ
โดย
ก็บ่รู้ว่าน้องม่อมก็บ่รู้ว่าสิคุยต่อหรือว่าสิพอส่ำนี้เนาะน้องหล้า
โดย
บางทีเพิ่นอาจสิบ่ทักบ่โทรมาหาเราเนาะ
โดย
<laughs> ทุกคนเลย มื้อนี้ก็สิได้ยินแต่เสียงน้องม่อมโดย แม่นเนาะมื้อนี้โดย
โดย
มื้อนี้เป็นโดยทุกคนเลย ก็คือมื้อนี้อยู่เรือนอยู่ซานเบิดคุคนบ่มื้อนี้
โดย
มีไผแหน่อยู่นี่
แม่กับพ่อ อ้าย เอื้อย
พ่อก็มา
โดย
โอ้ ไผสะนอนนาน้องหล้า
อ้ายจ่อย
อ้ายจ่อยก็คือเป็นอ้ายแท้ๆบ่หรือว่าพี่อ้าย
โดย พี่อ้าย
พี่อ้ายเนาะ โอ้
โดย
อ้ายจ่อยนอนนา
โดย
<laughs> มื้อนี้น้องม่อมยังสิออกนาอยู่บ่มื้อนี้
ก็ว่าสิออกอยู่
ออกไปหยังบัดนี้
ว่าออกไปถางป่า
อ๋อ ถางป่าสิเฮ็ดหยังน้องหล้า
ปลูกมัน
ปลูกมัน
โดย
ป๊าดเตอ น้องม่อมก็ถางป่าอีก
โดย
<laughs> เออ แบบว่าถางป่าปลูกมันนี่ เราถางเองได้ก็ เขาเอิ้นว่าเฮ็ดขวยตูนบ่ เฮ็ดเองอีก
โดย
อืม เมื่อยอยู่บ่น้องหล้า
ก็เมื่อยอยู่
คือบ่แบบว่าบ่จ้างให้เขาเจ้าเฮ็ดให้
มันแบบบ่มีคนแบบไปหานะ
อืม อือๆๆโดยก็เลยต้องถางเองเนาะ
โดย
เฮ็ดนำกันกับพ่อกับแม่บ่
ก็เฮ็ดนำกัน
บัดเวลาไปขายนี่ก็คือต้องปันกันบ่น้องหล้า
ก็ลางเทื่อก็แม่ก็บ่ได้ปัน แม่ไปซื้อบักพริก พริกไพแล้วก็แป้งนัว
อื
เกลือปลาแดก
ม อืมๆก็คือบางเทื่อก็แม่ก็บ่ได้ปันให้เนาะ เพิ่นไปซื้อของใช้ในครอบครัวเรือนชานเนาะ
โดย โดย
<laughs> ไปถางได้จักมื้อแล้วนี่
ถางได้2-3มื้อแล้ว
อืม ได้2-3มื้อแล้ว
โดย
แสดงว่าช่วงนี้น้องม่อมก็อาจสิบ่ได้อยู่เรือน
โดย
โอ้ โดยคันว่าเอื้อยมาสวยกว่านี้ก็สิบ่ทันน้องม่อมเดะนี่เนาะ
โดย
<laughs> ไปนานี่ย่างหรือขี่รถ
ย่าง
อ๋อ ย่างไปนี่
โดย
ไกลเติบเดะนาน้องม่อมนี่
ก็ไกลอยู่
เออย่างไปกับไผบัดนี้
กับแม่กับพ่อ
กับแม่กับพ่อ
โดย
โอ้ คือบ่ขี่รถไปน้องหล้า
ขี่บ่เป็น
<laughs> รถไถบ่
รถไถก็ขี่บ่เป็น รถจักรก็ขี่บ่เป็น รถถีบก็ขี่เป็นอยู่
อืม
แต่ว่ามันมีขี้ดินทรายหลาย
เออ เออๆๆแม่นแหละเนาะ คันน้องสิขี่รถถีบไปก็ดินทรายหลายเดะเนาะ
โดย
ก็เลยต้องย่างไป
โดย
ตอนแลงก็ย่างมานี้
โดย
ป๊าเตอน้องม่อมสิบ่ผอมบ่บัดนี้ <laughs> ย่างไปนาเพื่อสิฮอดนาไกลแท้เนาะ
โดย
อยู่ดงอยู่ป่าพู้นทุกคนเดะ ต้องไปถางป่าอีก <laughs> <laughs> ไปนาก็ม่วนอยู่บ่
ก็ม่วนอยู่
ม่วนอยู่เนาะ
โดย
อืม อือๆๆโดย ช่วงนี้ก็อาจสิไปถางป่าถางหยังให้ต้นเฒ่าแล้วพู้นแหละ
โดย
แม่นบ่
โดย
จั่งอยู่เรือน <laughs> เออ เออๆคือแล้วเอื้อยเดะซะเอื้อยได้ไปนำอยู่บ่
ก็ได้ไปอยู่
อืม
บางเทื่อก็เอาลูกอยู่เรือน
โอ้ เพิ่นยากลูกน้อยเพิ่น
โดย
อืม อือๆๆแล้วแต่บางมื้อเนาะ
โดย
ทางสมมุติว่าเอื้อยเพิ่นไปก็เฮ็ดนำกันบ่
ก็บางเทื่อก็บ่ได้เฮ็ด บางเทื่อก็เอาลูกอยู่เถียง
โอ้ เอ้า น้องม่อมบ่ได้เอาบ่ คิดว่าเพิ่นให้น้องม่อมเอา
ก็เอาอยู่ แล้วก็บางเทื่อก็เอา บางเทื่อก็เอื้อยเอา บางเทื่อก็ไปถางป่า
อื ม แล้วแต่เนาะ
โดย
อืม เอาทางไล่กว้างเติบแล้วบ่
ก็กว้างอยู่
อืม แต่ละมื้อย่างไปไร่ไปนา สิขี่รถถีบก็ดินทรายหลายเนาะ
โดย
สิขี่รถไถก็ขับบ่เป็น <laughs> เออ
โดย
<laughs> เออ ทุกคนเด้ โอ้ มื้อนี้ลมแรงเนาะน้องหล้า
โดย
อืม หนาวอยู่บ่
ก็หนาวอยู่
อืม หนาวเดะใส่เสื้อแขนยาวเนาะ
โดย
<laughs> ไปหลิ้นบุญคืนนี้หนาวบ่
ก็หนาวอยู่ แต่ก็บ่ได้อยู่เลิก ก็มาก็กลับมา
อืม ไปแป๊บเดียวก็มา
โดย
โอ้ โดยๆ อากาศเปลี่ยนไปเนาะช่วงนี้
โดย
เป็นหวัดเป็นไออยู่บ่จักหนิ
ก็เป็นไออยู่
โอ้ มียากินอยู่บ่
ก็มีแต่ยาพารา
ยาซาร่า
โดย
เออ ๆๆๆโดยๆยังเป็นหวัดเป็นไออยู่ก็คือไปถางป่าบัดนี้
ก็
<laughs>
มันบ่มีผู้ถางเลยไปถางเอง
เออ บ่มีผู้ถางเลยไปถางเองเนาะ
โดย
อืม คันว่าสิจ้างคนถางก็บ่มีเงินเนาะน้องหล้า เพิ่นก็ค่อนข้างสิเอาแพงเนาะ
โดย โดย
อืม เอาหลายหลายคนก็ถามอยากรู้เดะว่าคุยกับหนุ่มไทยคนนี้น่ะ เพิ่นก็ได้โอนเงินมาให้ใช้จ่ายอยู่บ่น้องหล้า
ก็โอนมาอยู่
อืม เพิ่นโอนมาเทื่อหนึ่งนี่เทื่อจักร้อย
500
500
โดย
เออ แบบ200 300มีบ่
บ่เคยมี
อืม มีแต่500
โดย
อืม อ่ะ จักมื้อเพิ่นจั่งโอนเทื่อหนึ่ง
บางเทื่อก็โอน บางเทื่อก็บ่ได้โอน
โอ้ แล้วแต่เพิ่น
โดย
อย่างเช่นทิดหนึ่งนี่เพิ่นโอนให้อยู่บ่
ก็บางเทื่อก็โอน บางเทื่อก็บ่ได้โอน
โอ้ สมมุติว่าเพิ่นบ่โอนให้น้องม่อม เฮ็ดแนวใดบัดนี้ เอาเงินไสใช้
ก็ ขออยู่นำแม่
โอ้ ขอยืมนำแม่ก่อน
โดย
พอเพิ่นโอนมาให้ก็จั่งเอามาใช้หนี้แม่
โดย
เออ เดือนหนึ่งก็ประมาณ บาง คันว่าเพิ่นโอนมาให้ก็ประมาณ1,000เนาะ
โดย
หรืออาจบางทีเพิ่นบ่โอนมาก็ได้แค่500
โดย
เออ เออๆๆก็สิประมาณนี้เนาะน้องหละ เพราะว่าเพิ่นบ่ได้โอนมาให้ทุกทิศหรือว่าทุกมื้อเนาะ
โดย โดย
อืมแต่ทางน้องม่อมก็ยังฮักยังแพงเพิ่นคือเก่า
โดย
โอ้ยฮักด้วยจิตด้วยใจเนาะ
โดย
<laughs> แต่บ่ฮู้ว่าทางอ้ายเพิ่นสิสู้ค่าสินสอดไหวบ่เนาะ
โดย
ก็มาลุ้นกันเนาะ
โดย
คันเพิ่นโทรมาถามเพิ่นแหน่เด้อ
โดย
อ้าย รับค่าสินสอดน้องได้บ่ประมาณนี้เนาะ
โดย
เดี๋ยวมื้อหน้าเอื้อยสิมาเอาคำตอบ
โดย
<laughs> อย่าโลยซื่อๆได้เด้อ
โดย
เออเฮ็ดท่าบ่ดีได้เด้อ
โดย
<laughs> ทุกคนได้หยอกๆเนาะมื้อนี้คันว่าบ่ชวนน้องเว้าน้องก็สิบ่เว้านำเด้ทุกคนเลย <laughs> มีแต่โลยกับยิ้มมื้อนี้นะ ก็เลยชวนหาแนวต่างๆให้น้องเว้านำหั้นแหละทุกคนเลย นะมื้อนี้เอื้อยก็สิขอจบคลิปไว้ก่อนเนาะ ไว้มื้อหน้าเอื้อยสิมาเอาคำตอบเลย
โดย โดย
<laughs> ก็ให้น้องหม่อมไปหากินข้าวกินน้ำเนาะออกไปไร่ไปนาไปทางป่า
โดย โดย
สำหรับคลิปนี้ทางเอื้อยก็สิขอตัวกลับก่อน โดยสบายด
โดยสบายดี
ี